สวัสดีครับ ก็วันนี้มา ดูทองคำหน่อยนะเป็นวันอาทิตย์อ่ะ เพราะว่า ไม่รู้ยังไงนะ แต่เนี่ยจากแท่งเนี่ยย่อมาแอดมินซื้อไปแล้วนะห้าแสนบาทนะ ตรงเนี้ย ย่อมาจะซื้อหรือเปล่าไม่รู้นะแอดมิน ลงมือทำเลยอะซื้อไปแล้วนะ ช่วงบริเวณตรงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแปดสี่ศูนย์สามหกสี่ศูนย์มั้งรู้สึกจะไม่ผิดอ่ะ เออ เนี่ยเริ่มทยอยซื้อเริ่มซื้อแล้วนะ คือซื้อแล้วมันก็ไม่ลงนะ มันก็มาอยู่ที่ตรงเนี้ย เออ เออซื้อแล้วเดี๋ยวไปขายที่สูงก็ได้เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มทยอยนะถามว่าบางคนไม่ต้องไปบอกหรอกว่าจะซื้อได้หรือยังเนี่ยแอดมินซื้อแล้วเนี่ย <laughs> ซื้อแล้ว ปล่อย จากตรงเนี้ยปล่อยจนหมดแล้วนะหมดตรงตรงบริเวณเนี้ยแล้วก็กลับมาซื้อใหม่เนี่ย ซื้อสูงกว่าเดิมหรือเปล่า ไม่จำไม่ได้แล้วว่ะไม่ได้คิดด้วย อาจจะอาจจะต่ำกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือสูงกว่าเดิมน่าจะน่าจะสูงกว่าเดิมหรือเท่าเดิมนี่แหละเออ จำไม่ได้อะแต่ว่ากลับมาซื้อใหม่แล้วเออมันเริ่มย่อแล้ว ถ้าเกิดย่อลึกๆก็จะซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆนะ เออให้เนี่ย ซื้อเก็บไว้แล้วก็ไปขายที่สูงก็ได้ สามหกสามหกประมาณสามหกสามหกเจ็ดอะสามหกหกศูนย์สามหกเจ็ดก็ปล่อยแล้ว เนี่ยตรงเนี้ย แต่เดือนยูจะหมดอายุแล้วนะ มันจะเล่นได้อีกประมาณสิบห้าวันนะอืมเนี่ยขึ้นมาก็เนี่ยกลยุทธ์เนี่ยถามว่าเริ่มซื้อได้ยังซื้อแล้ว ไม่ต้องเริ่มแอดมินซื้อแล้ว เออ อืม ซื้อแล้ว เราก็ต้องไปเราเราเราไม่จำเป็นต้องว่าแบบย่อมาแล้วต้องให้ให้ต่ำกว่าเดิมอ่ะบางทีมันไม่ต่ำกว่าเดิมแล้วจะไม่ซื้อเลยเหรอ บางทีมันเป็นขาขึ้นอ่ะ บางทีเราก็ต้องยอมซื้อสูงนะ อย่างรอบนี้แอดมินเหมือนจะซื้อสูงขึ้น กว่าเดิมนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ อืมแต่ไม่ได้ซีเรียสอ่ะ ของเก่าก็ทิ้งไปดูของใหม่ดีกว่า ของใหม่ก็คือถามว่าตรงนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ เพราะว่าถ้ามันย่อลงมาอีกแอดมินก็ซื้อได้เรื่อยๆอ่ะย่อมาเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะซื้ออีก ถ้าย่อมาสักเดี๋ยวไปคำนวณดูก่อน เพราะว่าแอดมินยังไม่ได้คำนวณมันยังอีกไกลไงถ้าเกิดจะจะซื้อเท่าไหร่เนี่ยแต่ย่อๆซื้ออ่ะ เนี่ย ประมาณถึง ถ้าถ้าให้ประมาณการนะน่าจะถึงประมาณตรงตรงบริเวณเนี้ยอาจจะซื้อหนักๆตรงเนี้ยเออถ้ามันย่อถึงนะอาจจะซื้อเบิ้ลอ่ะเออบริเวณเนี้ย เนี่ย สามสี่สามสี่ศูนย์ศูนย์นะซื้อเบิ้ล เนี่ย ตรงเนี้ยซื้อเบิ้ลแล้วเกิดถ้าเกิดมันขึ้นไปก็ปล่อยสูง มันต้องมีอ่ะมันต้องมีวันที่ที่มันลงสองร้อยสองร้อยเหรียญอ่ะมีอยู่แล้วเนี่ยช่วงนั้นอ่ะเดี๋ยวแอดมินจะทยอยเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆอ่ะเออ แล้วถ้าย่อมันมาเหลือประมาณสัก สองสามร้อยเหรียญอ่ะอาจจะซื้อเบิ้ลอาจจะค่อยๆซื้อเบิ้ลอาจจะไม่ได้ซื้อทีเดียวนะค่อยๆเบิ้ลเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยง่ายๆแค่เนี้ยแอดมินเล่นทองเนี้ยกำไรเป็นล้านแล้วนะ เออเป็นล้าน <laughs> เล่นแค่เนี้ยทีละห้าแสนหยอดทีละห้าแสนห้าแสนห้าแสนอะได้เป็นล้านอะ <laughs> เล่นมากี่ปีแล้วสี่ปีอะเออ เนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับทองถามว่า มันง่ายมากเลย แอดมินเริ่มสะสมจบ จบไม่มีอะไรมากกว่านี้ ที่เหลือเป็นน้ำโอเคนะ ตัดตัดคลิปก่อน